โลกาอนันต์ บทสุดท้ายที่สำคัญของวิชาศักดิ์สิทธิ์ของมารสวรรค์มันคือส่วนที่เกี่ยวกับการควบคุมเพลิงศักดิ์สิทธิ์ สำนักมารสวรรค์ เพลิงศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์ที่เปรียบดั่งเทพเจ้า ถึงแม้ว่าเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของข้าจะเป็นเพลิงที่ได้รับการฝึกมาจากมารนอกบันทึก แค่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะไม่ต้องฝึกบทนี้ มารนอกบันทึกสอนข้าในการใช้และควบคุมเพลิง บทโลกาอนันต์ก็สอนให้ใช้เพลิงในการต่อสู้จริง การอ่านการเคลื่อนไหวของมารสวรรค์ย่างก้าวมารสวรรค์ และฝ่ามือมารสวรรค์เป็นเพียงแค่3วิชาเท่านั้นจากวิชาอีกตั้งมากมายในบทโลกาอนันต์ เราเริ่มต้นจากการจดจำวิชาต่างๆ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้และปรับสภาพให้เข้ากับการใช้กล้ามเนื้อ ร่างกายและปราณ เราจะต้องใช้ทุกวิชาในบทนี้ให้ได้อย่างสมบูรณ์ แต่มันไม่ง่ายเลย หากจะมองว่าวิชาเหล่านี้เป็นวิชาที่เก่าแก่และทรงพลังเป็นอย่างมากในประวัติศาสตร์ มันก็ไม่เกินความจริงเลยทุกๆการเรียนรู้การจินตนาการทุกอย่างมันไม่มีขั้นตอนใดๆง่ายเลยแม้แต่น้อย ตั้งแต่ที่ข้าเข้าสู่ระดับตำนานก็เหมือนได้พบกับโลกใหม่ ทฤษฎีและวิชาต่างๆมากมายที่ข้าเคยเรียนรู้ในชีวิตมันได้มาหลอมรวมกันเป็นดั่งทะเลแห่งความรู้ที่ยิ่งใหญ่ มันคือทะเลวรยุทธ์ของข้า ถึงแม้ที่ผ่านมาจะเป็นเพียงภูเขาวรยุทธ์แต่ในตอนนี้มันกำลังถูกทะเลกัดเซาะจนกระทั่งมันมารวมกันได้อย่างสมบูรณ์ มันจบแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของที่อาจารย์เหลือทิ้งไว้ให้ข้าจนข้าอยากจะเก็บมันไว้ แต่ข้าทำไม่ได้ วิชาศักดิ์สิทธิ์ของมารสวรรค์จะไม่ถูกส่งผ่านทางตัวอักษร มันคือกฎที่มิอาจจะฝืนได้ของมารสวรรค์ ในฐานะของมารสวรรค์ข้าจะละเมิดกฎนี้เพราะความรู้สึกส่วนตัวไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็ในเร็วๆนี้ ข้ากำลังจะได้เป็นมารสวรรค์อย่างเต็มตัวตามที่เคยคิดไว้ แต่ในจิตใจของข้ามันช่างโดดเดี่ยวจริงๆ ตอนแรกที่ข้าตัดสินใจที่จะเป็นมารสวรรค์ ไม่นึกเลยว่ามารสวรรค์เองก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ด้วย เข้ามา การที่เขาสัมผัสตัวตนของข้าได้ แสดงว่าสามารถบรรลุเข้าสู่ระดับตำนานได้แล้วงั้นสินะ ท่านมีธุระอะไรหรือเปล่า ข้ามาที่นี่ก็เพื่อรายงาน มันคือสิ่งที่อดีตเจ้าสำนักได้สั่งเสียเอาไว้ เกี่ยวกับชายที่หนีไปได้จากตำหนักเทพนารี ไอ้คนที่มันควบคุมเงาของกลุ่มมารนอกบันทึก และสร้างบาดแผลให้กับท่านอาจารย์ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันนี่แหละที่เป็นคนสังหารท่านอาจารย์ ไอ้คนที่มันเต็มไปด้วยปริศนา จับตัวมันได้หรือยัง พวกเราพยายามหาอย่างเต็มที่แล้วครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะหนีไปได้ ช่างน่าละอายจริงๆ มันเป็นคนเดียวที่จะสามารถสืบหาต้นตอของเรื่องทั้งหมดได้ พวกเราพลาดเบาะแสสำคัญไปจนได้ ไม่สิยังไม่ใช่ทั้งหมด ตาแก่เคยบอกว่ามีเบาะแสของคนที่ใส่ร้ายเขาอยู่ ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการวางยาพิษของอาจารย์ข้าทั้งสองคนเป็นคนเดียวกัน ข้าอาจจะหาคำตอบเจอณที่นั่นก็ได้ คลังลับสำนักหอกที่อยู่การสู่ บางทีข้าอาจจะพบอะไรที่นั่นก็ได้ แต่ว่าก่อนหน้านั้น เพื่อความแน่ใจข้าอยากให้เพิ่มจำนวนคนและเพิ่มการตรวจสอบอีกรอบ รับทราบ 5 วันต่อมา พิธีสืบทอดตำแหน่ง ถูกจัดขึ้นโดยไม่ยิ่งใหญ่นะ มีเพียงปรมาจารย์มารเทพนารีและมารระดับสูงมาเข้าร่วมพิธี มันคือวันที่มารสวรรค์เทพเจ้าแห่งสำนักมารสวรรค์ขึ้นครองบัลลังก์ แต่ด้วยความที่เพิ่งผ่านพิธีศพของอดีตเจ้าสำนักไปจึงทำให้งานไม่ค่อยที่จะยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ แต่ความจริงก็คือความจริงอุนซองคือมารสวรรค์คนใหม่ของสำนัก นี่คือจุดเริ่มต้นของศักราชใหม่ 10 ปรมาจารย์มารภายในตอนนี้นั้นเหลือเพียงแค่8พวกเขาแสดงสีหน้าออกมาอย่างชัดเจน แต่ว่าคนที่ดูท่าว่าจะภูมิใจมากที่สุดเลยก็คงเป็นมารวายุผู้นี้ ด้วยความช่วยเหลือของหน่วยแพทย์ทำให้เขาแข็งแรงจนสามารถมาเข้าร่วมพิธีครั้งนี้ได้ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับอุนซองมาตั้งแต่ต้นนั่นจึงทำให้เขาภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้ ส่วนปรมาจารย์มาร3คนที่เคยอยู่ฝั่งของจูมุนเบก เรียกได้ว่าปลาเค็งของมีค่ามากมายมาเพื่อเป็นการขอโทษเลยทีเดียวเชียว และผมก็คืออุนซองบอกพวกเขาว่าช่วงนี้ก็ให้อยู่เงียบๆไปก่อน แล้วก็ให้เงื่อนไขไปอีกหนึ่งข้อ และข้ามั่นใจว่าพวกเขาจะต้องทำตามแน่นอน เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้าขอความช่วยเหลือ ข้าอยากที่จะให้พวกท่านช่วยเหลือข้าไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตาม ครับเจ้าสำนักพวกเราไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธคำสั่งของท่านอยู่แล้ว นับจากนี้ไป อดีตก็คืออดีตข้าจะไม่พูดถึงมันอีกแล้ว เขาบอกว่านับจากนี้ต่อไป พลังของเจ้าสำนักคนใหม่ ฮ่าฮ่า บ้าไปแล้วบรรลุระดับตำนานได้ทั้งทางที่อายุแค่นี้ ไอ้พลังที่มันล้นเอ่อออกมา ไม่ใช่พลังที่เขาจงใจปลดปล่อยออกมา เขาอยู่ในระดับที่ปราณตอบสนองความต้องการของตนเอง เจ้าสำนักคนใหม่เขาไม่ใช่เด็กอมมืออีกต่อไปแล้ว เราไม่สามารถมองเขาเป็นเด็กได้อีกต่อไปแล้ว อุนซองนี่เจ้าไปไกลขนาดไหนแล้ว นี่มันระดับตำนานงั้นหรอ เอาล่ะ พวกเรามาเริ่มการประชุมสามัญกันเถอะ ข้าอยากที่จะขอแจ้งเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆที่พวกเราจะต้องจัดการ และสำหรับแต่ละสาขาของสำนักจะรายงานโดยผ่านพิราบสื่อสาร มีใครไม่เห็นด้วยหรือเปล่า เราเพิ่งผ่านการจัดพิธีศพมาข้าอยากให้จัดการทุกอย่างแบบเงียบๆไปก่อน ถ้างั้น มารทุกท่านก็คงที่จะทราบดีกันอยู่แล้ว ว่าการยึดครองจงหยวนคือเป้าหมายหลักของเรามาโดยตลอด เดิมทีแล้วสำนักเราถูกสร้างขึ้นมาจากคนที่หนีมาจากจงหยวน เพราะถูกกล่าวหาและใส่ร้ายโดยไม่ได้รับความเป็นธรรม มารสวรรค์คนแรกสร้างสำนักของเราขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์นี้มาโดยตลอด และแน่นอนว่าที่ผ่านมาพวกเราไม่เคยทำมันสำเร็จเลย ทุกท่านเองก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้ว ประวัติศาสตร์อันยาวนานของบรรพบุรุษพวกเรา ถึงแม้ว่าอาจจะพูดไม่ได้เต็มปากก็ตามว่าถูกใส่ร้ายทุกคน เพราะว่ามันก็มีพวกคนที่ทรยศพวกเราเหมือนกัน อย่างไรก็ตามสมาชิกของพวกเราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นหมด พวกเรายังมีคนธรรมดาที่คอยทำไร่ทำสวนอยู่ที่หุบเขาเทียนแห่งนี้ แล้วข้าอยากที่จะขอร้องให้ท่านทำตามความตั้งใจของอดีตเจ้าสำนักคนก่อนๆด้วยเถิด สรุปก็คือจะถามเกี่ยวกับวิธีที่จะรับมือและยึดครองจงหยวนอย่างนั้นสินะ ทำให้นึกถึงคำพูดของตาแก่ที่บอกข้าเมื่อนานมาแล้วเลย ทางฝั่งมารก็มีเรื่องราวของตนเองเช่นกัน แล้วอาจารย์ทำอย่างไรบ้าง อดีตเจ้าสำนักเองก็กำลังเตรียมการวางแผนที่จะยึดครองจงหยวนอยู่เช่นกัน แต่ว่าก็เกิดปัญหาภายในเสียก่อนหากจัดการปัญหาภายในยังไม่ได้แล้วก็เรื่องภายนอกไม่ต้องพูดถึง จงหยวนไม่ใช่เป้าหมายที่ง่ายๆ แต่ตอนนี้จูมุนเบกได้ตายไปแล้วปัญหาภายในของเราก็คงหมดเท่านั้น คงจะไม่มีปัญหาภายในสำนักเราอีกต่อไปแล้ว อะ ฮือฮือ ข้าจะทำตามประสงค์ของอดีตเจ้าสำนัก แต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลานี้ พวกเจ้าจงเตรียมพร้อมสำหรับการพัฒนาความแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ หลังจากนั้นพวกเราจะทำให้จงหยวนกลายเป็นนรกบนดินซะ บอกให้พวกเราเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสงคราม พวกเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความสามารถของหน่วยรบ และทำการจัดการทุกอย่างอย่างเป็นระเบียบ หวังว่าคงเข้าใจความหมายของข้านะ ครับท่าน บุปผาแห่งราตรีทมิฬมารายงานตัวครับ มีคนมาก่อความวุ่นวายอยู่ที่หน้าหุบเขาเทียนเขาบอกว่าอยากที่จะพบท่าน จะให้ข้าทำอย่างไรดีครับ อะไรกันล่ะเนี่ย ข้าก็แค่มาขอพบเจ้าสำนักเฉยๆเอง ไม่ต้องต้อนรับข้าดีขนาดนี้ก็ได้ นี่ยกกันมาขนาดนี้เลยงั้นหรอเนี่ย นี่ตาแก่เจ้าสำนักไม่ใช่คนที่ใครจะพบก็พบได้ ง่ายๆหรอกนะ โฮโฮ ดาบข้าหักเพราะไม้เท้าเนี่ยนะ อัก แม้พุ่งเข้ามาหาข้าซะมั่นใจขนาดนั้น ก็นึกว่าเป็นระดับหัวหน้าเสียอีก ที่ไหนได้ก็แค่สุนัขเฝ้ายามงั้นเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ความสามารถอยู่ในระดับสูง แต่ถือไม้เท้าสีแดงแบบนี้เนี่ยนะ เป็นตาแก่ที่แปลกจริงๆ เรียกข้าว่าบัณฑิตเถอะเจ้าเด็กเปรต แล้วอะไรที่พาเจ้ามาที่นี่ โฮ อาวุธลับหรอ ไม่ใช่ สารงั้นหรอ ข้าบัณฑิตแห่งทองนภามาในฐานะผู้ส่งสารของราชาจินเฉิงขอเข้าพบท่านเจ้ามารสวรรค์ ที่ทางเข้าสำนักมีคนต้องการที่จะเข้าพบท่านเจ้าสำนัก ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของสำนัก นี่คือสาเหตุที่เหล่ามารยังอยู่ในห้องประชุมทั้งที่การประชุมจบไปแล้ว มารสวรรค์ไม่ใช่คนที่ใครๆก็จะมาขอพบได้ เขาเป็นใครถึงได้กล้ามาขอพบเทพเจ้าของสำนักมารสวรรค์ นั่นจึงทำให้มารทุกคนอยู่ที่นี่พร้อมกับเพ่งจิตชั่วร้ายตลบอบอวนไปหมด บัณฑิตแห่งฟ้าดิน รู้จักกันในนามของชายแก่ประหลาด ขอคารวะท่านเจ้าสำนักมารสวรรค์ ข้าเคยได้ยินชื่อเสียงของเขามาอยู่บ้าง วรยุทธ์ของเขาพอๆกับตาแก่สำนักหอกของข้าเลย หากเขาอยู่บนเส้นทางของจอมยุทธคงจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่ง1 ใน 20ของจงหยวนได้ง่ายๆเลย และบุคลิกที่เป็นไปตามข่าวลือ ชายชราแปลกประหลาดผู้ที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตอย่างอิสระ ดูถ้าข่าวหรือจะเป็นความจริง คงจะมีแค่เจ้าเท่านั้นแหละ ที่กล้าทำเรื่องแบบนี้ที่หน้าสำนักพวกเรา ฮ่าฮ่า ขอให้ชายแก่อย่างข้าได้แน่นะ แล้วจุดประสงค์ของการที่มาพบข้าคืออะไร ก่อนที่พวกเราจะพูดถึงเรื่องนั้น ข้าว่าพวกเราควรที่จะคุยกันเป็นการส่วนตัวน่าจะดีกว่า ทุกคนยกเว้นท่านสังกวานออกไปก่อน กลุ่มบุปผาราตรีทมิฬองครักษ์ส่วนตัวของท่านเจ้าสำนักงั้นสินะ พวกเขาถูกฝึกมาเพื่อไม่ให้พูดหรือได้ยินอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องกังวลไปหรอก นี่สินะมารสวรรค์ ความรู้สึกที่มิอาจอย่างถึง ไม่เคยคิดเลยว่าจอมมารของสำนักจะยิ่งใหญ่เพียงนี้ แต่ข้ารู้สึกถึงพลังอันมหาศาลจากเด็กหนุ่มที่เพิ่งจะอายุได้20เนี่ยนะ นานเท่าไหร่แล้วนะที่ข้าไม่ได้รู้สึกแบบนี้ เด็กหนุ่มคนนี้ช่างเหมือนกับ ทวิดารา